ก็สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีส่งงานหนึ่งกระบอกนะครับผมเป็น ของทีมงานผมเองนะครับผมคนในทีมงานต้อมฟิชออนนะครับผมมาสั่งมานานแล้วนะครับเพิ่งมีเวลาทำเสร็จเดี๋ยวมาดูสเปคของงานก่อนนะครับตัวนี้เป็นกำคอนะครับผมทรงกำคอไม้ประดู่นะครับผมประดู่ลายเสือนะครับผมนี่ เห็นเป็นลายๆอย่างนี้นะครับเป็นลายเสือ เดี๋ยวดูตัวเต็มก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูอีกด้านนะครับ ตัวนี้ยกแก้มด้านเดียวนะ เดี๋ยวพี่อีกด้านให้ดู ตอนพีรีวิวก็น่าจะเห็นแล้วแหละครับผม อันนี้เป็นด้านขวานะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวมาดูสเปคงานก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นประดู่ลายเสือนะครับผมใส่ รางโต19มิลนะครับผมเป็นรางเหลี่ยมนะครับผมนี่ลักษณะของปลายรางจะประมาณนี้นะครับผมนี่รางเหลี่ยมโต19มิล ใส่ปีก45นะครับผมเป็น roller เปลือยนะครับผม roller โต40มิลนะครับผมตัวนี้สามารถ เปลี่ยนเป็น roller ยางเสริมได้นะครับผม ด้วยการย้าย roller มาไว้ที่รูนี้ก็จะมียางเสริมตรงนี้แต่ตัวนี้ใส่เป็น roller เดี่ยวให้ก่อนนะครับผมใส่ที่เหน็บนะครับผมที่เหน็บท่อ2นิ้วตอนนี้ไอ้ขาเหน็บนะครับผมที่เหน็บขาตัวนี้ของผมปกติจะเป็นขากล่องสแตนเลสพิมพ์มาต้อมฟิชออนหมดนะครับผมขาดตลาดเราสั่งช่างเขาตัดไปแล้ว2เดือนนะครับของขาดตลาดช่างช่วงนี้มันใกล้ปีใหม่ครับงานเขาเยอะก็เลยตอนนี้ก็ต้อง <laughs> แก้ไขงานตัดเป็นงานอลูให้นะครับผมนี่ สวยไปอีกแบบเนาะ สวยอยู่ ตัวนี้สเปคงานเป็นชัก75นะครับผมเป็นไกเซฟนกนะครับผม ชัก75ทิ้งปลายอยู่19เซนนะครับผมนี่ประมาณคืบนึงเนาะ ส่วนของแถมนะครับผมปกติของแถมจะแถมลูกดอกนะครับผมให้3ลูกนะครับผมอันนี้ ลูกค้าหาสั่งเพิ่มแล้วก็ยาง1เส้นนะครับผมยาง1คู่นะครับผมนี่คือพร้อมใช้งานนะครับผมลูกดอก3ยาง1คู่ส่วนนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มแล้วก็อันนี้ก็ซื้อเพิ่มแล้วก็อันนี้ก็แถมฟรีนะครับผม กระสวยใส่เชือกกระบอกใส่เชือกนะครับผมแถมพร้อมเชือกประมาณ45เมตรนะครับผมให้1กระบอกนะครับผม นี่ ตัวนี้รอค่อนข้างนานนะครับผม ส่วนความยาวทั้งตัวนะครับผมจากหัวจดท้าย เดี๋ยวมาวัดกันให้ดูเลย นะจะได้ไม่ต้อง อันนี้ ชัก75แต่ยาวทั้งตัวเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม แต่นี้ยาวทั้งตัว140เซนนะครับผม นี่ประมาณ140 141เซนนะครับนี่คือความยาวทั้งตัวกับระยะชัก75เซนนะครับผม โอเค ส่วนสนนราคานะครับผมตัวนี้ ไม้ประดู่ลายเสือ จัดอยู่ในหมวดไม้หายากนะครับผมสตาร์ทอยู่ที่ 5,500 5,500นะครับอันนี้คือสตาร์ทนะต้องดูที่ลายว่าถ้าลายจัดราคาอาจจะสูงกว่านี้นะครับผมตัวนี้ยังลายไม่จัดเท่าไหร่นะครับผมราคาก็ drop ลงมาหน่อย 5,500 ถึง 6,500 นะครับผม ราคาอยู่ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็นประดู่นะครับผมประดู่แดงประดู่ส้มทั่วไปที่ไม่ได้เป็นประดู่ลายเสือก็ กระโจมยาวทรงกระโจมยาวอย่างนี้สตาร์ทอยู่ที่ 4,500 นะครับผม ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับงานเป็นงานสั่งทำนะครับผมไม่มีปลายทางนะครับผมงานสั่งทำมัดจำ 1,000 บาทนะครับผมรองานก็แล้วแต่คิวนะครับผมบางคิวก็รอเดือนบางคิวก็2เดือนบางคิวก็มากกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าช่างมีคนเดียวทำคนเดียวเนาะ ทั้งทำงานหน้าไม้ด้วยทั้งเจียลูกดอกมัดยาง ทำทุกอย่างนะครับผมที่เกี่ยวกับหน้าไม้นะครับผมมันก็เลยต้องแบ่งเวลาส่วนงานหน้าไม้เนี่ยต้องว่างจริงๆถึงจะได้ทำนะครับผม โอเคเดี๋ยว ท้ายคลิปนะผมเราจะเอาหน้าไม้กระบอกนี้ไปเซอร์ไพรส์นะครับผมดูว่าเจ้าของหน้าไม้จะดีใจหรือเปล่าเพราะว่ารอนาน <laughs> รอนานมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปถามเจ้าตัวเขานะครับผมตอนท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะพาไปถามว่ากระบอกเนี้ย รอนานเท่าไหร่ แล้วเป็นน้องๆในทีมงานผมเนี่ยผมรัดคิวให้หรือเปล่า นะ โอเคเดี๋ยวเอาหน้าไม้นี้ไปส่งเจ้าของแล้วครับผม ไปเจอเจ้าของเลยครับ อันนี้ไปถึงบ้านน้าตั้มแล้วนะครับ นี่น้าตั้ม
ติดตรงนั้น
เดี๋ยวรอเจ้าของปืนอันนี้ไม่ใช่เจ้าของหน้าไม้นะ กินใหม่กินใหม่
มันจะหอมจริงๆ
กินทินเนอร์
สวยมากเลยลายเสือ
มีอะไร มันมีอีกกระบอกนึงแต่ว่าลูกค้าจองแล้วตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้
ดูไฟครับนวลไฟนี่แบบ
คาดว่านี่มันต้องพลิกอย่างนี้มัน มันถึงจะเป็นลาย
ดู โอ้โหดูลายนี่
อืม เนี่ยถ้าเสือจัดมันจะเป็นอย่างนี้นี่อันนี้คือเสือจัดเป็นของไม้อีกแผ่นหนึ่งแต่อันนี้เสือยังไม่จัด
โอ้นี่เสือจับอันนี้ลิงจับ
จัดไม่ให้จับ
อ๋อเหรอ
นี่อันนี้จะเป็นคนละแผ่นกันนี่เห็นไหมที่มันจะเป็นลายเยอะๆ แต่ตัวนี้ยังเสืออยู่แต่ว่าเสือไม่จัด แต่แถวนี้ไม่ค่อยจัดแต่ตรงนี้มีลายอยู่ แต่ก็ถือว่าสวยตัวนี้
สวย
แก่นล้วนเลยเนี่ย
สุดยอดเลย
ได้สองกระบอกอีกกระบอกนึงถ้าติดต่อเจ้าของ ไม้รัก
ธงชาติไทยด้วยเห็นไหมนี่
หาไม้สีเข้มไม่ได้ก็เลยเห็นตัวนี้สีแดง
ธงชาติไทยม่วงเขียวเหลืองนี่
ท้ายของผมเอาสีดำนะเอาดำๆนิดนึง
ฮะดำๆเหรอไม่มีไหม ไม้ดำไม่มี เดี๋ยวรอเจ้าของหน้าไม้มาก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของฝากหนู
เอาไม่เอาเด็กๆมาด้วยครับ
อะไรอ่ะ
แม่เอาเด็กๆมาด้วย
เด็กงานงิ้ว
อ๋อไม่หมายถึงเด็กที่ซ้อนท้ายมาที่ผมเห็นกลางทางอ่ะ เฮ้ยขาอ่อนขาอ่อน
เดี๋ยวไม่ว่าจะมาเมื่อวาน
เอาพี่ตุ้ยแล้ว
พอดีเลย
น้องคนนั้นที่
กวางตุ้ง นึ่งใส่ไก่
เอามาอยู่แม่
น้องคนนั้นไปไหนที่พี่พามาวันนั้น
เรื่องเขาอะเหรอ
ตุ้ยก็เอาข้าวใหม่มากิน
เปล่าไร
โอ้ยไม่เป็นไรวันหลังก็ได้
กลับไปเอากลับไปเอา
จะไปเดี๋ยวนี้
ปลามีดอกแครด้วย
โอเค
นึ่งใส่ไก่พอดีเลย นี่
เอานั่ง
พอดีวันนี้จะนึ่งไก่
นี่มาอยู่นู้น
นี่ขาอ่อนด้วย
ไม่เอาโต๊ะไม่เอาโต๊ะออกก็ได้
เอายกโต๊ะออกหน่อยจ้ะ
อย่าเพิ่งนั่ง
ไม่โต๊ะนู้นน่ะ
ไปดูของขวัญเองก่อน
มันต้องยกออกอยู่แล้วแหละ
ไม่โต๊ะนู้นน่ะโต๊ะใหญ่ๆน่ะ
มันจะยกทิ้งไปหน้าบ้าน
พี่เอาโต๊ะ
ให้กินโต๊ะ
เอากินก่อนก็ได้
ลองท้องก่อน
หรือหันไปตรงนั้นก็ได้นั่น
จ้า
ดูก่อนดูก่อนคือไหม
หูกล้องก็ไม่ได้ลงมา
กล้องไหน
กล้อง
อ๋อเดี๋ยวมาดูดไฟกับผมก็ได้ ว้าเป็นไง
แบบนี้
หลุดมือซะ
โชว์
ดูลายซะก่อนดูลายซะก่อน นี่เจ้าของหน้าไม้ครับผมอันนี้รอกี่เดือนครับ
10 ปี
ปีนึง
ปีนึง
จำได้สั่งก่อน สั่งช่วงน้ำมาแล้วยิงปลานิลกันมันนิดนึงอ่ะ
ปีกว่า
ตอนนี้น้ำลงแล้ว
ไม่ถึงปีไม่ถึงปี
ปี
ประมาณ8 เดือน
ประมาณ8 เดือน
ยังไม่ครบรอบที่เราไปยิงปลาตรงนั้นเลย
ใจเย็นอยากได้ของดีต้องรอบอก
ประมาณ 7-8 เดือน
ได้ของดีต้องรอ
ผมไม่ต้องเอาดีมันก็ได้
ไม่ต่อท้ายใช่ไหมจะได้เหลาให้เลยพรุ่งนี้
สวยงามไหมครับลองชม
อันนี้ตีท้ายไว้ประมาณ2 เดือนเลยรอชุดลางแล้ว
เฮ้ยที่เหน็บนี่รุ่นใหม่เลยนี่พี่
ใช่เพิ่งออก
แข็งมากเลยนี่
Limited Edition
แข็งดี
บอกท่านผู้ชมหน่อยดิว่าเป็นยังไงสีสันถูกใจไหมอะไร
ตัวนี้ชัก75
75
75ครับ
โอ้ยรุ่น พวกเราก็เจ็บ
ตัวนี้ไปสั้นนะไปสั้นต้องซ้อมยิงก่อนไม่งั้นยิงข้ามหมด
สั้นเหมือนของพี่ตุ้ยเหรอสั้น เหมือนอันเป่าเหมือนปืนอันเก่านะ
หนักพอดี
อันนี้ก็ เป็นเจ้าของหน้าไม้นะครับผม รอ
รีบอยู่นะ
7-8 เดือนนะฮะก่อนจะได้เดี๋ยวเอาของแถมให้ก่อน
มีของแถมด้วยพี่มีของแถม
ของแถม
ของยี่สิบให้
20เอาไปเลยแต่บ้านไม่ได้ ก็พอกันแค่เดียว
เอา
เอาแตงโมไว้ในท้อง
ลูกดอก3 ลูกกับที่ซื้อ
เร็วๆนี้แหละ
ยาง
แม่หมอนให้น้องติดหนังหน่อย
แข็งขาหมู
พี่ตุ้ย
ของแถมครับ
แถมครับ
ถ้าบอกว่ามอไซค์โอ้ย
รับมอบอย่างเป็นทางการ ผมชอบที่หลอก
นึกว่าพาเมียมาโมไซค์เนาะ
แม่จะด่าเลยนะ
แม่หมัน
ถือให้ถือให้
แม่หมัน
เอาหมอนไหมลูก
ให้เมียถือ
แม่หมันแม่หมัน
แม่หมัน
โอ้ยพรุ่งนี้ลางานเด้อพรุ่งนี้ลางาน ไปเจิมของใหม่
อันนี้อะไร
ลูกดอก
ของแถมให้โชว์หน่อยโชว์ให้หน่อย
โชว์แล้วเพราะว่ารีวิวก่อนที่จะเอามาแล้ว
โอ้โหแถมลูกดอก20 ดอกเลย
เดี๋ยวไม่ใช่
ตัวไหนไม่ได้ใช้ก็บอกนะครับ ถ้าดอกไหนไม่ได้ใช้ก็บอกนะครับ
อันไหนไม่ใช้ก็เอาให้น้องใช่ไหม
ของแถมหรูหราอลัง
ถามว่าจะยิงยางใช่ไหมตอนนี้
ไอผมเอา18กับ22ให้นะไม่ได้เอา20ให้เพราะว่าผมว่า20มันไม่ต่างกัน18
ถ้าไม่เอาก็เอามา
เออไม่เอาก็เอาให้ติ๊ก
ใช่ครับ
น้องไปแค่นี้
มันจะได้เห็นความแตกต่างไง
ถืออ่ะโปรโมทนัดไปไหน
มันนักกดสั่งของ
สวยที่จับนี่
เดี๋ยวของเราเหลืออีกหลายลำอยู่ เมื่อวานจอโจก็มาปล้นคู่กายผมไปแล้วเนี่ยผมไม่มีปืนยิงกันตอนนี้
ไปแล้วเหรอ
ใช่ก็เลยเอาให้น้องน้องหา
พี่ก็ไปยิงหนู
อยากได้แบบว่า 2,000 กว่าบาทก็เลยมันไม่มีแล้ว 2,000 กว่าบาทแถวนี้
ผมยืมไปยิงหนู
น่าจะเข้ามือพี่ตุ้ยเนาะ ดีผมมือเล็กไง
อันนี้ผมเหลาให้ใหม่ตอนแรกมันหนากว่านี้นะผมเหลาอีก2 รอบก่อน เหลาเอ้ยตอนแรกเอ้ยมัน
ไม่ได้ใส่ลูก
อ้าวเล็กใส่น้อง
มันหนาเกินไปคอก็เหลาให้มันเล็กลง
แต่ว่าน่าจะพอดีมือพี่ตุ้ยแหละ
ใช่ อันนี้เหลาให้เล็กลงนิดนึงแต่ไม่ถือว่าเล็กมากแล้วก็
โครงการนี้
คอนี่ก็ทำให้ยาวขึ้นมานิดนึง
ใช่
อย่าไป
ให้กำสบายๆนะ
ไม่เมื่อย
ใช่ไม่เมื่อย
ลูกต้องทำใจ
นั่นแหละมันคือการเบื่อ
เพราะว่ามัน มิติมันเหมือนกันกับตัวชิงชันตัวนั้นของผมเลยผมไปจับตัวนั้นแล้วมาจับตัวนี้ตัวนี้ยังหนาเลยผมก็มาเหลาตัวนี้ลง
อย่าให้มันออกถนน
สู้อรชรผมไม่ได้
ไม่สู้หรอกไม่ครับ
เดี๋ยววันไหนวันหยุด
นู่นห้อย อยู่นั่นยังไม่ทำอะไรเลย
วันไหนวันหยุดดวลกันเลยสเปคเท่ากัน ชัก 75ชัก75แล้วกัน
สเปคเท่ากันกับอรชรด้วย
ตัวนี้ทิ้งปลาย19เซนมั้งตัวนี้
นั่นเท่ากันด้วย นั่นก็ทิ้งไป19
แล้วก็ข้ามไหมไม่ข้ามก็ลงไปเลย
สองซื้อ
อุ้ย
ไม่ข้ามก็ดิ่งไง
ของผมตัดรางมือของผมได้23อยากทิ้งปลาย19 20เหมือนเขาอยู่แต่ว่ามันจะมาตกตรงนี้ไงมันจะมาตกไอ้ช่องว่างนี่ไง
โอ้
<laughs> มันตัดตรงกลางนี้ไม่ได้ <laughs> มันก็เลยต้องตัดเยื้องรูขึ้นไปรูนึงมันก็เลยได้ 23ชิงชันตัวเก่านั่นไง
แสดงว่าพี่เหลาชิงชันใช่ไหมนี่ จะไว้ใช้ใช่ไหมนี่
ใช่
โอ้โหดูติ๊กเอาชิงชันไว้ใช้ด้วยติ๊ก
มันยัง
ไม่ชิงชันตัวนั้นแหละแต่ว่าชุดบนมันไม่มีต้องหาชุดบ้นใส่
เนอะ โอ
เหมือนกันเอา
กระบอกที่ลูกค้ายกเลิกอะ ทำเสร็จแล้วลูกค้ายกเลิกก็เลยเอาชุดบนไปใส่ตัวอื่นก่อนเหลือท้ายไว้มันเป็นเซฟข้างตัวนั้น
โอ้เป็นเซฟข้าง
ยังไม่โอนเงินบริษัทเลย
ไป
พี่ตุ้ยถูกใจไหมน่ะ
เราก็ขออนุญาตจบ
ฮะ
ถูกใจไหมน่ะ
การรีวิวแค่นี้นะครับลาไปก่อน
สมกับที่รอเลย
พี่ตุ้ยบอกไม่เอาพี่ตุ้ยบอกไม่ถูกใจ
สมกับที่รอครับสมกับที่รอ
นี
อะไรมันก็ต้องรอ
่
ที่รอเออต้องรอ
ต้องจะได้งดงาม
ลูกค้ารายนี้เหรอคะที่ทักแชทมาถาม ไหนคะ
ที่ว่าด่าเขาเป็นงานอะไร
ที่ว่าด่า อ๋อเอาที่พี่ด่าเขานั่นแหละ
<laughs> ไม่ใช่คนนี้
ดู roller ดูสีเขียวปีเลย